กัดปุ๊บกระเด็นเข้าตาเลย ดอกจอก
ดอกจอกคืองามจังเลย
นี่นะเอาไปต้มจุแจ่ว
จัดไปเลย
คน เดี๋ยวขม หน่อย
จัดไปจัดไปนี่ดอกจอกที่เขาได้มาครับผม เขาที่ยังกินกับคุณแม่เนี่ย
ต้มจุแจ่วตัว
ต้มจุแจ่ว
จ้ะ
จัดไปคุณแม่จัดไป
แม่น
เอาจัดจัดจัดโอ้ยน้ำเดือดๆเลยเนาะ มันต้องน้ำเดือดๆครับผม ใส่เครื่องเข้าไป
ใส่ผงปรุงรสจักน้อยมันยังค่อยแซ่บจักนัว
แจ่วขมๆนะคุณแม่เนาะ อืมนี่นี่
เอาลงใส่หม้อต้มไปเรื่อยๆเลย
เอาลงเลย ต้มให้เปื่อยเลยคุณแม่
จ้ะเอาให้มันนุ่มๆเลยให้มันยำได้
แจ่วขมๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งดูโอ้โหคืองามเลย อืม
อ่ะยังนึบๆอยู่
ยังนึบๆอยู่ติ
จ้ะเดี๋ยวปีนทางก่อน
อือ
ต้มต่ออีกจะเข้า
โอ้มัน มันคือเฮ็ดลงงงจังซี่เหรอคุณแม่
<laughs>
เป็นตากินแต่ละบัดนี้
อืมเอาต้มต่อจะเข้า
เฮาเฮ็ดก้อยบ่ดีบ่แม่ก้อยแซ่บๆเด้แซ่บเด้ต้มแล้วก็ก้อยตัว
ฮะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
หลายอย่างหลายอย่างครับผมหลายอย่างครับผม
อืม จะอยากหลายเมนูหลายมันเมื่อยคนเฮ็ดเด้
ครับผม ครับผมเอาจัดไปจัดไปจังได๋ก็ได้เอา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
<laughs>
โอ้โหมือเล่นของใหญ่เลยกินน้ำกันกินน้ำกัน
ต้มแล้วแล้วก็ได้เวลากินแล้วจ้ะ
แซ่บๆได้บัด
แม่น
แม่เอามีดมาบ่ล่ะ
ได้มาอยู่
ป๊า ดมีถึงน่องงัว อันนี้น่องงัวตัวนี้
<laughs> น้องงัวเฮ็ดให้ลูกค้าบัดนี้มันยังอีกอยู่สามปุ่มยายนงก็เลยคิดอยาก
เอามาจัดแม่จัดไปจัดมันสิค่ำแล้วสิ
มา แม่น
มืดมืดตา
ว่างั้นยายนงกลับมาจากร้านได้งีบหนึ่งแดดหลายเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยครับผม
จ้ะ
อากาศก็เลยสุดยอด
<laughs>
โอ้ยน้ำลายไหลครับผม
ไข่สาเหลืออยู่สามไข่
เราคนที่อยู่ทางบ้านก็ หาอยู่หากินนะครับผม
เบิ่ง
อาจสิบ่ได้กินเนื้อกินไข่คือนายฮ้อยแต่ว่านายฮ้อยจะโน่นนี่ เจ้าประจำครับผม
ป๊าดมื้อคืนนี่ งึดเจ้าของหลาย
เป็นหยัง
ฝันว่าได้กินต้มอึ่งไข่
โอ้ย
กำลังว่าสิเอาเข้าปาก
เขาว่าฝัน
นาฬิกาปลุกไปตลาดก่อนโอ
เขาว่าฝันอ้ยู่ฝันกิน
ยแม่น <laughs>
โอ้ ย ปากขึ้นเขียวจุงมาก
เอาเอาโลดเอาโลด
บ้าน ครับผมอย่าลืมจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผมฮักนายฮ้อยฮักยายนงก็เข้ามาทักทายกันครับผมบางคนอาจสิ
มื้อนี้กินง่ายๆโลดเถาะ ต้ม
บ่เคยเห็นนี่ก็คือดอกจอกครับ
จุแจ่วโลดเถาะ
อันนี้คือน้องงัวครับผม โอ้ อาหารในความกินมันกินไปนำก็ได้ดอกคุณแม่ มื้อนี้พนักงานบ่อยู่จักคนเลย พนักงานติดไลฟ์สดขายของอยู่
<laughs> อืม
อ๋อจำก่อนนะโอ้ นี่เครื่องมืออะ
ฮ้วย
อื้อหือ
นอนอิ่มแล้วเดะกินข้าวก็สิแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้โอ๊ย อืม กินโลดกินโลดกินตามประสา สองเฒ่าคือเก่าเรานี่ล่ะ ลูกสาวเพิ่นก็ไลฟ์สด ขายผ้าเพิ่นอยู่เลยบ่ได้มาคุมกล้องให้มา พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันนะบัดนี้เรา
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลีครับผม
เราซิมึงเกี่ยวกัน
ท่านผู้ชม
อืม
อืม
ขอทาง
ว้าว
อืม ผักกันจองเก็บอยู่ข้างบ้าน หายน้อยๆอยู่
ดอกจอกเนี่ยกันเฮาย่างนี่เหนียวดีเลยเนาะ
ต้มแล้วก็ยังย่าง
อืม อืม อื้อหือ
<laughs> งอนเม็ก
อืม
<laughs>
ตัวน้อยๆยังเบะอุตส่าห์เด็ดมา อืม
ฝาดฝาดหวานหวาน กินข้าวแล้วยายนงก็สินอนต่อ
ผักเมงมันต้องกับก้อยกุ้งคุณแม่
ฮะ
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งมีอยู่เดะล่ะพ่อกุ้ง
อืม
แต่ว่ามันตัวใหญ่โพด
กุ้งเลี้ยงเนาะ
<laughs> คันมันกุ้งฝอยคือแซ่บ
อืม
อืม เอาโลด คำใหญ่ก็อิ่มไว อืม
ดอกจอกเนี่ยไปแต่ตีห้า เขามากินไหมมากินเนี่ยยังไม่
หือ
จนข้าวโมง เรียกงานเคยกินข้าว อืม คุณแม่เอาเอาเอามีดมาผมมันนี่ปาดเลย
เนาะ
ปาดไปปาดมันเหรอ
อืม
อืม ปาดกินหล่นเนี่ย อืม มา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  มันดีอยู่ทางบ้าน น้องคนหนึ่งอ่ะ อ่า อยู่ต่างประเทศ มันบ่สบาย
มาเด้อกินข้าวนำยายนงเด้อ
อืม
<laughs> กับนายฮ้อย
กดติดตามนะฮะดีเดียว หายหายไว้ได้อลูกนะ อืม จะเป็นอุ่นกันแล้วโอ้ยว่าไง
ว่าเห็นยายนงกินข้าวมันก็อิ่มนำหั่น
อืม เพิ่นว่า เพิ่นกินข้าวได้ก็ ญ้อนเราพู้นล่ะ สู้ๆครับผม อืม อืม เสียงดีจังน่ะตัวน้อย
น้อยใจใหญ่เด้อ คนย่างมาหน้าบ้านบ่ได้ <laughs>
อืม
เที่ยวก็พอดีจำ
ผมเอาม่อมผม
อืม น้อง
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับ
มามามากินข้าว
<laughs> มีตังเข้ามาลูกมา <laughs> อืม อืม ขนาดสามไข่ก็เต็มเต็มเกียงแล้ว <laughs> ไข่ไง
ที่กินมันก็แบบอีกแบบนึงครับผม เอ้ยนี่ก็หั่นเอาหั่นไปหั่นมัน อ่า มา
อืม อืมปลาเหนียวแซ่บเลย อืมคันมีก้อยกุ้งคือพ่อว่าเนาะ ผักติ้วผักเม็ก ผักนอกนา <laughs> ปลูกไว้พอได้กิน
อืม ใกล้เทศกาลอีกแล้วครับผมสงกรานต์สงกรานต์
อยู่บ่จักมื้อเลยพ่อ
อืมเมื่อเบิดแล้วคนบ้านเรา
<coughs> ยายนงกับนายฮ้อยนี่ไปหมอก่อน ก็เลย
กลับมาก่อน
อยู่ อยู่เฝ้า <laughs> อยู่เฝ้าลาดกระบังปีนี้ <laughs>
อยู่เฝ้าอั่นเรือนให้เขาเจ้าเป็นยาม
อืม อืม แบบนี้ก็แซ่บ
อืม
<laughs>
เป็นได้อขับรถขับลาให้ระวังนะครับเด้อกลับบ้านเรารถเริ่มติดแล้วล่ะ มื้อนี้วันที่เก้าแล้วเนาะคนก็เริ่มเมื่อ ต่อเนื่อง
เบิ่งข่าว ติดแต่มื้อคืนนี่เริ่มติดแต่มื้อคืนนี่ว่าซั่น
อืม ครับ
<laughs>
ธรรมดาคนมาเราอะ
อืม
จักสิให้เขากลับตอนไหนเนาะ กลับช่วง
<coughs> ต้องต้องกลับช่วงเทศกาลล่ะพวก
อืม
อั่น ทาง
เขาเจ้าทำงานช่วงนี้
เพิ่นเฮ็ดงานจ้ะ
ถ้า น้อยกับยายนงบ่ยาก
อ๋อ
มันมีบ่
หือ หือ
อืม
ใส่ให้นำนะ <laughs>
ก็หยัง
เนี่ย
บ่ เอาหยัง มันมันหั่นมันหั่นง่ายคือหยังตั่ว
อืม
อืม อืม ง่ายง่าย ว่าง อืม กินของมัน มันต้องกินไปคุยกันไปพร้อม
คันเปื่อยหลายมันก็ บ่ได้อรรถรส
อืม
<laughs> ให้มันมีเอ็นคอขึ้นจักหน่อย <laughs> มันค่อยแซ่บ อืม
ไป ถามอยู่ร้านเขาเจ้าว่า คะน้า
อืมดอกจอก
ดอกจอก ดอกจอกคะน้าอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ดอกจอก
มันก็อยู่ติดกันอะ
อืม จ้า เออ คันหน้าส่วนที่ติดอัน มันน่ะแซ่บ มันเป็นหลุมๆเป็นมันๆ ดอกจอกคือกัน เราเอาของคืนข้างในออกบ่แซ่บเลยดอกจอก
แม่น
อืม
มันหวาน
อืมหวานกรอบ
แม่น พอบ่นี่
อืม
จะพูดเยอะหลาย อืม แล้ว โอ้ <coughs> โอ้
มีมันนะ ถือมื้อนี้ถือว่า เอามีดมาเป็นการรีวิวให้เบิ่งสภาพของตลาดพร้อม
<laughs>
ว่าเราไปตลาดแล้วมันเป็นจั่งใดอั่น คนอีสานเรากลับบ้านกลับช่องอะนะ เงียบคักครับผม
มื้อนี้ยังบ่ปานใดอีกสองสามมื้อเงียบปิด
โอ้ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าเงียบแล้ว
<laughs> แม่นอยู่
คนค้าคนขายกลับเบิด ใครสิอยู่
บางมื้อไปจอดรถ หารถก็สิบ่พ้อ รถทีมกันอยู่ อืม โดนๆได้กินก็แซ่บเลย จั่งให้เลาซ่า
อืม
อย่าลงตัวเอาตัวเอา
อืม
ก็มื้อนี้ผักหมด แจ่วมันแซ่บ มันบ่เผ็ดหลาย บ่ขมหลาย
หามากินครับผมเฮ็ดกับแกล้มช่วงเทศกาลเนี่ย เหมาะเลย
<laughs>
ต้มคะน้า ต้มดอกจอกใส่กัน น่องงัว
อูเพียก็แซ่บเด้อพ่อ
แม่น
ต้มเปื่อยๆแล้วอูเพีย ใส่ข่าหลายๆ
ปลูกข่าเข้าไปเนาะ
แม่น
เออ
บางคนต้มจน ยุ่ย <laughs> แก้วบ่ดี
โอ้ยเป็นหยังเป็น อ้าวก็ อื้อหือ
หมดจังผัก <laughs>
โอ
อืม้
อิ่มเลยคุณแม่ อิ่มยัง
อิ่มอิ่มไว้ถ่ายลูกสาวกิน
อืม
ลูกกิน
อ่ามาอยู่มากินนะครับผมเทศกาลนะครับทุกพี่ทุกน้องกินกินหลายๆคน
<laughs>
อย่ากินแต่นี้ครับผมของมันนะ
สองเท่านี่กินง่ายไง
อืม
อยากหยังก็พากันเฮ็ดกิน
อืม
งอมแงมงอมแงม ลูกเต้าก็บ่พร้อมกันต่างคนต่างเฮ็ดงาน
กินอาหารคนละแบบ
จ้ะ
เขาก็กินแบบยุคใหม่
กินก็อิ่มเลยเด้อพ่อ
อืม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยวไป มือ ขึ้นมือก็จะรีวิวเบิ่งความเงียบต่อไป
เล่นเล่นสงกรานต์เนาะ
แม่นครับผม
<laughs>
สำหรับคลิปนี้สบายดีอยู่อยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า